ประเทศไทยไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก ประเทศไทยหรือสยามในอดีต เป็นประเทศเดียวในภูมิภาคเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก เช่นอังกฤษ ฝรั่งเศส หรือฮอลแลนด์ สิ่งนี้เกิดจากความสามารถในการใช้กลยุทธ์ทางการทูต และการเจรจาเพื่อรักษาเอกราชไว้ได้ โดยเฉพาะในยุคสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ประเทศไทยหรือสยามในอดีต เป็นประเทศเดียวในภูมิภาคเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกอย่างสมบูรณ์ และสิ่งนี้เกิดจากการผสมผสานระหว่างกลยุทธ์ทางการทูต การปรับตัวทางการเมือง และการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างภายในประเทศ ประเทศไทยมีความสามารถในการดำเนินนโยบาย balance ระหว่างมหาอำนาจ โดยเฉพาะในยุคสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ที่ทรงพยายามรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งอังกฤษและฝรั่งเศส เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกครอบครองโดยชาติใดชาติหนึ่ง ในบางกรณีไทยจำเป็นต้องยอมเสียดินแดนบางส่วนให้กับมหาอำนาจ เช่นการเสียดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงให้แก่ฝรั่งเศส ปัจจุบันคือสปป.ลาว และกัมพูชาบางส่วน และการเสียดินแดนบางส่วนทางตอนใต้ให้แก่อังกฤษ เช่นรัฐคาดาวเปอลิสกลันตัน และตรังกานู เพื่อรักษาความสมดุลทางอำนาจ และป้องกันการถูกยึดครองทั้งประเทศ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงนำการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่ในหลายด้าน เช่นการยกเลิกทาส การปฏิรูประบบราชการ การปฏิรูปกฎหมาย และการสร้างระบบเศรษฐกิจสมัยใหม่ เพื่อให้ประเทศมีความทันสมัย และสามารถแข่งขันกับชาติตะวันตกได้ ประเทศไทยตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเหมือน buffer state รัฐกันชน ระหว่างเขตอิทธิพลของอังกฤษ พม่ามาลายู และฝรั่งเศส อินโดจีน การมีบทบาทเป็นรัฐกันชนทำให้มหาอำนาจทั้งสองไม่ต้องการควบคุมไทยโดยตรง เนื่องจากอาจนำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างกัน ประเทศไทยมีความสามารถในการลงนามในสนธิสัญญากับชาติตะวันตก เช่นสนธิสัญญาบาวริง พุทธศักราช 2398 ที่เปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติเข้ามาทำการค้าในประเทศ แต่ยังคงรักษาอำนาจอธิปไตยของตนไว้ได้ การที่ประเทศไทยไม่เคยตกเป็นอาณานิคมทำให้ประเทศสามารถรักษาวัฒนธรรม ประเพณี และเอกลักษณ์ของตนเองไว้ได้ ขณะเดียวกันก็สามารถเรียนรู้และปรับตัวตามแบบแผนของชาติตะวันตก เพื่อพัฒนาประเทศในหลายด้าน เช่นการปกครอง การศึกษา และเทคโนโลยี อย่างไรก็ตาม การเสียดินแดนและการเปิดประเทศให้ชาติตะวันตกเข้ามาค้าขาย ก็ทำให้ประเทศไทยต้องเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจ และสังคมในเวลาต่อมา แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความสามารถในการปรับตัวประเทศไทย จึงสามารถรักษาเอกราช และดำรงอยู่ในฐานะประเทศที่ไม่ตกเป็นอาณานิคมได้อย่างน่าภาคภูมิใจ ประเทศไทยไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก เพราะการใช้กลยุทธ์ทางการทูต การเสียดินแดนบางส่วนเพื่อรักษาเอกราช การปฏิรูปประเทศ และสถานะทางภูมิศาสตร์ที่เหมาะสม กดไลค์เป็นกำลังใจให้เรา กดแชร์เพื่อแบ่งความรู้ดีๆ ให้เพื่อนคุณ กดติดตามเพื่อรับชมเรื่องใหม่ทุกวัน รักและขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจ